มีเรือทำการแข่งขันอยู่สามลำล่องน้ำที่สองสอสมเด็จเก้าเจริญอยู่ล่องน้ำสองธิดาถั่วตัดอยู่ล่องน้ำสามพระจันทร์สายอยู่ล่องน้ำสี่เรือที่เข้าอันดับหนึ่งได้แก่เรือ
เที่ยวที่สิบแปด
ธิดาถั่วตัด อันดับสองพระจันทร์ฉาย เอออันดับสามสอสมเด็จเก้าเจริญนะครับ อ่ะ โอ้
อ้าวต้อนรับยักษ์อายมิตรไส้สุรไส้ท่องสองสันฝรั่งมิสเตอร์เซอร์ไซ
โซ่ละชาย
มาเนี่ย
เอ้า
พอท่านสทตายคุณตาทวนครับ
สาวสวยนิตยา
ขอน้ำยาได้ไอ้
ล่องน้ำหนึ่งสาวสวยนิตยา ล่องน้ำสองนี่ ณัฐรินทร์ สอสำน้อยน่าจะณัฐรินทร์นะลงมาแล้วล่องน้ำที่สามนี่ก็ลูกเขยหล่านะครับ
นะครับสโนไฮสลา
อ่าสองกับสามสี่กำลังลงมาหนึ่งยังไม่เห็น
เนี่ยสามลำน่ะลำน่ะบ่มาดอกบ่มาอยู่พุ่นเถิงน่ะเพิ่นอยู่พุ่นอยู่
แม่นบ่
บ่แม่นดอกเขาเจ้าบ่มา
สาวสวยนิตยาน่ะ
ไม่นับจับเวลาเลย
อาจับเวลาเลยเพราะว่าจะมาสามลำมันเกินครึ่งแล้ว
พุ่นเล่นญี่ปุ่น
มันเกินครึ่งหนึ่ง
เฮ้อ
อืม
เออให้งูเขายังไปขึ้นขึ้นไปอยู่น่ะ
เออกรรมการจุดปล่อยจัดการเลยนะครับเที่ยวที่สิบเก้านะครับอีกอึดใจเดียวก็ยี่สิบเอาต่อไปเรือชายใหญ่หกสิบหกฝีพาย
เช้านี่สีเหลือง
หกสิบฝีพายขึ้นไปเลยนะครับ
ตอนแดงก็สีแดง
แล้วก็จะชิงต่อก็คือสามสิบสามชิงต่อกัน
สามสิบสามต่อกันนะครับโอเคหลังจากนั้นก็เป็นหญิงชิงอีก
นะครับ ถูก
นะครับ
เอาเรือโบราณรุ่นน้อยสามสิบสามฝีพายต่อชิงชนะเลิศ ครับต่อจากทางเรือโบราณรุ่นใหญ่เด้อเพราะว่าโบราณรุ่นใหญ่ก็เป็นเรือสุดท้าย เออจะเป็น เรือเจ้าแม่บัวขาวเจ้าพ่อแสนคำหรือว่าจะเป็นเรือ
เห็นหมูกินก็เลย
เทพสายลุงถ้าลำใดลำหนึ่งชนะลำนั้นก็จะชนะเลิศเลย นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกทีมทั้งสองทีมนั้นมีห้าแต้มเท่ากัน
ห้าแต้มเท่ากัน หงทองสองมีอยู่สองแต้ม
อ่าก็ถือว่าเป็นอันดับสามแน่นอนแล้ว
ฟังแน่นอนอยู่แล้ว
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะ
แม่นบ่ยกมือสายไฟ อ่า ที่ได้ขายยามองนะ เอาสามลำทาเห็นไหนล่ะ
เดี๋ยวต่อไปเตรียมตัวนะ
เที่ยวที่ยี่สิบ นะครับยี่สิบนี่มีทำการแข่งขันอยู่สามลำน้องใบบุญล่องน้ำสองนะครับเยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งล่องน้ำสามสาวสวยพิมพรล่องน้ำสี่เตรียมตัวเลยยี่สิบไปนะครับขึ้นไปขึ้นไปรออยู่ตรงนั้นนะมองปลายแก้วใกล้ออกนะ
นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นเที่ยวรุ่นใหญ่
เออ
เที่ยวสุดท้าย นะครับ เที่ยวใหญ่เที่ยวฝีพายเป็นเที่ยวชิงชนะเลิศ
ใหญ่กับกลางไปเลยนะครับ
แล้วก็จะหลังจากนั้นก็เป็นทีมกลางโบราณเลยนะครับพี่น้อง
เออ ไปเลย มันจะลงตัวพอดีนะครับเออ เดี๋ยวจิ๋วค่อยไปว่ากัน เออ มันจะเป็นยังไงก็ว่ากันอีกสองเที่ยว เอกเป็นสี่
อ้าว เรือทั้งสี่ลำเทียบทุ่นแล้ว ร่องน้ำที่หนึ่งครับพี่น้องจาก นาคำน้ำกำสาวสวยนิตยา ร่องน้ำที่สองครับพี่น้องจากส้มปล่อยคือนัทรินสาวสำน้อย ดีเจเป็กบ่าวสำน้อยส่งเข้าทำการแข่งขัน ร่องน้ำที่สามครับลูกชายล่า นะครับทางสปปลาว ร่องน้ำที่สี่ครับพี่น้องจากเราล้อมนั่นก็คือ น้องมั่นกอกิษณาฟาร์มเทียบทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่ะนะครับ จะเหลือ เอามาแล้วมาแล้วนะครับอีกนิดเดียวนิดเดียวนะครับ นางสาวนิตยาสาวสวยนิตยานะครับเออ อ่า เราก็เร่งให้เต็มที่เที่ยวที่ยี่สิบไปเลยนะครับยี่สิบขึ้นไปเลยนะครับหลังจากตัวนี้
ไม่แล้ว บอกให้ขึ้นไปเขาจะก็ขึ้นไปแล้วเนาะลงมาเฮากันตัว
ไม่ขึ้นไปนักจุดปล่อย
ไม่ขึ้นไปจุดไปกับลูกมากเลย
ลงมาไป
อย่าขึ้นไปแล้วไปล่ำนะ
อ่าส่วนมากขึ้นไปเลย
ไปเลยนะขึ้นขับมา
ไปเลยไปล่ำไปเลย
ลงมาเลย
เออ ลงมาเลยให้มองขึ้นเลย
ตอนนี้ เรือทั้งสี่ลำ จึงจอดจอด เทียบทุนเป็นที่เรียบร้อย ปะปะจิน จะส่งสัญญาณ บอกเรือทั้งสี่ลำนะครับใครไม่ เพียงหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้าย ในเที่ยวที่สิบเก้า สาวนิตยา โรงน้ำที่หนึ่งโรงน้ำที่สองครับนัทรินสาวสน้อยดีเจบ่าวสน้อยไก่สิขาด ไก่จะขาดแล้วเอ้ย
ร่องน้ำหนึ่ง
จึงจอ
ร่องน้ำที่ใกล้ฝั่งตอนนี้ร่องน้ำสองร่องน้ำสามร่องน้ำสี่
ลูกไซล่าหน้าทีมบ้าน นะครับร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สี่คือน้องมันกอ
ใกล้กันเรื่อยๆ
กิษณฟาร์ม ฟาร์มไก่ตีมาเป็นเรือ ออกออกมาแล้วขอบคุณท่านอาจารย์สุภาพการดนตรีให้เสียงภาษาไทยโดยอินทรีย์ครับร่องน้ำที่หนึ่งพี่น้องนะครับนำกำนั่นก็คือสาวสวยนิตยาเจอกับร่องน้ำที่สองครับนัทรินสาวสาวน้อยพี่พี่น้องจากส้มไฟและก็ร่องน้ำที่สามครับลุงลูกไซล่าพี่น้องจากทางสปปลาวเจอกับร่องน้ำที่สี่ครับพี่น้องจากลาวล้อมคือน้องมั่นกอกิษณาน้ำไปหลวงน้ำไปพันร่องน้ำที่สามน้องไซล่าลูกไซล่านัทธิบันหนีแล้ว
เอาแล้วนะครับตอนนี้ลูกเขยละลูกเขยละยังนำอยู่นำค่อยจอยเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวติดตามมาด้วยน้องมันน้องมันกอกิจนะฟังน้องมันกอกิจนะฟังเอาแล้วตอนนี้ลูกเขยละยังนำอยู่สอสำน้อยสอสำน้อยว่าไงนัทธานัทลินนัทลินสอสำน้อยครับตอนนี้เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาลูกเคยล่ะลูกเคยล่ะหนีบอกแล้วหนีบอกออกแล้วเอาละโว้ยนัทลินนัทลินสอสำน้อยว่ายังไง
ร่องน้ำที่สามนำอยู่นะ
เอาลูกไส้ลาหน้าตีนบานที่ขาดกระบวนที่ขาดกระบวนนั่นคือนัทลินนัทลินสาวสำน้อยเอาเบาสำน้อยส่งเข้าทำการแข่งขันลงน้ำที่สองนั่นก็คือนัทลินนัทลินเจอกับลูกไส้ลาลูกไส้ลาพี่น้องทั้งสปปลาวเริ่มอัดเริ่มปีเริ่มขยี้หนีนะครับหนีนะครับนัทลินนัทลินเบาสำน้อยเริ่มจะเคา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 ะหัวพายท้ายเปิดจับเป็นหมอกเป็นควันให้เป็นหมู่เป็นจ่าเป็นผู้ว่าหรือเป็นนายอำเภอครับปาเซิงปาแขวอันนี้นะครับหนีออกจากในนามเทศบาลเมืองมุกดาหารตอนนี้เริ่มหนีกับนัทลินเริ่มหนีการตั้งหน้าของลูกไส้ลาจากนี้รอดปลอดภัยได้หรือไม่เอาละครับลูกสลาหนีแล้ว
เอาละครับตอนนี้นัทลินสอสำน้อยนัทลินสอสำน้อยหนีแล้วหนีออกว่าหนีออกว่าตามด้วยเคยล่ะเคยล่ะไล่เบียดเข้าไปเคยเบียดเข้าไปเคยล่ะเอาสอนัทลินนัทลินสอสำน้อยยังหนีบออกอยู่ยังหนีบออกไล่คุบเคยล่ะไล่คุบแล้วไล่คุบแล้วเอาละโว้ยเอาละวะชักไม่แน่แล้วชักไม่แน่แล้วเคยล่ะเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมานัทลินสอสำน้อย
ใจขาดแล้วนะครับดีเจแป้งดีเจแป้งดีเจเบาสำน้อยใจจะขาดแล้วเอ้ยนัทลินสาวสำน้อยเริ่มเคาะแล้วครับเข้าลูกให้ถูกท้องเข้าลูกถูกทางครับเข้าลูกให้ถูกออกจากประตูนั่นก็คือนัทลินนัทลินสาวสำน้อยเจอกับลูกไสลาลูกไสลาลงน้ำสามนี่นะครับนัทลินเริ่มหนีแล้ว
เอาแล้วนะครับตอนนี้นัทลินสาวสำน้อยนัทลินสาวสำน้อยไล่เบียดขึ้นไปไล่เบียดไปคุบด้วยเคยล่ะเคยล่ะแผ่วแล้วแผ่วแล้วตอนนี้เคยล่ะแผ่วแล้วนัทลินนัทลินนำอยู่ข้อจอเดียว
เป็นหมอกนั้นเป็นควันครับหัวพายท้ายไปนั่นก็คือนัทลินนัทลินสาวสำน้อยเริ่มอัดเริ่มปีเริ่มขยี้อัดขึ้นมาลูกไสลาที่ไปไทยนัทลินรอหน่อยรอหน่อยสามสี่สามสี่หนึ่งสองสามมีความหมายสามสี่ตกลงอัดขึ้นไปนั่นก็คือนัทลินสาวสำน้อย
นัทลินสาวสำน้อยสาวสำน้อยอีกข้อจอเดียวข้อจอเดียวอึดใจเดียวนับถอยหลังได้แล้วเคยล่ะเคยล่ะคุมได้บ่คุมได้บ่คุมบ่ได้กาทวนทวนทวน
เข้า เส้นชัยเบรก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 อย่าดมอย่าดมอย่าดมไอ้โคตรทกนี่มันต้องไอ้คนพายไม่โคตรทกนี่พอเออ
ใช่ เอาต่อไปเที่ยวที่ยี่สิบมาแล้วนะครับโอ้ยขอขอบคุณมากนะครับโอ้ยตั้งแต่เว้นพักกันเห็นยังอยู่
โอ้ ย รอรอรอ
เอาต่อไป
รอแล้วรอดาวรอรอประกาศผลจะเป็นทางการจากเป่าคุณจินที่กอง
ครับ
จุดตัดสินเนาะ
เออ
เอ้ย
ต่อไปเที่ยวที่ยี่สิบน้องใบบุญ
โอ้สวัสดีเฮียเฮียเสียงจากคงโฮมวันโฮมวัน
อ่า น้องใบบุญอยู่ร่องน้ำที่สองนะครับน้องใบบุญ
โอ้ มากับผู้ใดเนาะมากับเลขาบ่เนาะ
เออ เยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งนะครับอันนี้นักเรียนบ้านใหญ่วิทยาอยู่ร่องน้ำที่สามสาวสวยพิมพรอยู่ร่องน้ำสี่มาแล้วมาแล้วนะครับเรือทั้งสามลำกำลังมาจับทุ่นแล้วโอ้ได้แล้วนี่กับเป็นตะแคงโยเนาะเออ
เอาเที่ยวต่อไป
เอา
เรือรอยคอของที่จะจับทุนแล้วเรือสิบสองไม้พายเที่ยวที่ ยี่สิบ ร่องน้ำที่สองครับหนองใบบุญ ร่องน้ำที่สามคือเยาวชนบ้านใหญ่ ร่องน้ำที่สี่ครับสาวสวยพินพร ออกจากทุ่นแล้ว
เอานะครับตอนนี้เห็นเรือสามลำนะครับกำลังทยอยลงมาเพื่อจะจับทุ่นนะครับอ่าอันนี้น่าจะทันนะครับดูแล้วเที่ยวที่ยี่สิบนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ สุดท้ายของจิ๋วนะครับ รอบสองนะครับของของรอบสองต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่นใหญ่หกสิบฝีพายนะครับโบราณขึ้นไปเลยนะครับขึ้นไปเลยรุ่นใหญ่หลังจากนั้นก็เป็นสามสิบสามฝีพายชิงชนะเลิศนะครับไปทำแว่น เออไปทั้งสองรุ่นนั่นแหละไปรออยู่โน่นละไป เพราะว่าเรือทำการปล่อยเที่ยวนี้ เรือปล่อยก็จะวิ่งขึ้นไปอ่าหมดน้ำมันอีกสิบห้าลิตร
ท่านผู้กอง
นะ
แต่เขาบอกพี่โยถือว่าให้ไปโน่นเขาก็เลยไปไกลๆ
เออบอกบอกกับเจ้าไปไกลโพด
เมื่อกี้นี่สูสีกันนะ
อาจจะเข้าใจผิดนะ
สูสีกันแต่ว่าเดี๋ยวรอทาง
เออ เอา ไป
ทางฝ่ายเส้นชัย
คำกับโมเป็นอย่างพี่น้องเอ้ยได้มาล่ะ
ส่งข้อมูลมาว่าลำไหนเข้าที่หนึ่งสองสามสี่นะ
เออ อ้าวฟังประกาศผลเรือเที่ยวที่สิบเก้า มีเรือทำการแข่งขันอยู่สี่ลำ
อ่า
นะครับสาวสวยนิตยาอยู่ร่องน้ำที่หนึ่ง นัทธรินสอสำน้อยอยู่ร่องน้ำที่สอง ลูกเขยหลาอยู่ร่องน้ำที่สาม
ที่สาม
น้องม่อนกอกฤษณาฟาร์มอยู่ร่องน้ำที่สี่ เรือที่เข้าอันดับหนึ่งได้แก่เรือ นัทธรินสอสำน้อย
อ๋อ
อันดับสองลูกเขยหลา
เออ
อันดับสามน้องม่อนกอกฤษณาฟาร์ม
โพดโพดโพด
อันดับสี่สาวสวยนิตยา
ตัวเมื่อกี้สี่ลำ
โพดโพดโพดโพบักแต่ โคศกนี่มัน
โอ้รู้สึกจะชิงแล้วนะเมื่อกี้
มันสิรอดเนาะ
เอา
นี่ชิงแล้ว
เอาสำหน่อยเนาะ
โลดเจ้า เออ
ต้องต้อง
ส่งแปดลำ
มาเว้าดีกว่า
ถาม
ส่งแปดลำได้ทั้งแปดลำ
เขาแบ่งสีมาแล้วเจ้ามาเว้าแทนคอยหรือคอยการเจ้า
จำไม่ได้แล้วตัวนี้เริ่มเยอะแล้ว
อ้าวรอบต่อไปนะครับเที่ยวที่ยี่สิบน้องใบบุญนะครับน้องใบบุญร่องน้ำสอง
อ่ะ เที่ยวที่ยี่สิบ
เนี่ยเขาจะประกาศก่อน
น้องใบบุญจับแล้ว
เขาจะประกาศก่อนแข่งเนี่ยเนี่ยกำลังบอก
เรือ ออก เที่ยวทุนแล้ว
เที่ยวนี้
เออ
หันหน้าไปทางทิศเหนือณหน้าเขื่อนริมโขงเทศบาลเมืองมุกดาหาร
เออ เออ
ร่องน้ำที่สอง หนองใบบุญ
เออ
พี่น้องจากส้มไหว
จะได้บุญหรือไม่ยังไงเนาะ
ร่องน้ำที่สามคือเยาวชนว่านใหญ่หนึ่ง
อืม
จากว่านใหญ่วิทยา ร่องน้ำที่สี่คือสาวสวยพิมพร จากทางชะโนด เทียบทุ่นแล้วสองลำ ลำที่สามอยู่ไหนเอ่ย เปิดเผยวาจา
นับหนึ่ง
นับนี่คือกรรมการนับสิบอยู่บ่ อ่ะกติกาคือกติกา เรือรุ่นใหญ่เรือรุ่น
เตรียมตัว
สามสิบไม้พายเรือท้องเรือโบราณเตรียมตัว
หกสิบฝีพายขึ้นไปเลยนะครับ
น้องวิเชียรคะ
ใช่ครับ โอ้ผมมาหาแล้วในมิตรความเมื่ออื่นเนาะ
อ่ะนะครับพี่น้องแฟนเรือเที่ยวนี้เป็นเที่ยว รอบที่สองของจิ๋วนะครับเที่ยวสุดท้ายนะครับ ของรอบที่สองนะครับของเรือจิ๋วนะครับสิบสองฝีพาย นะครับที่จะทำการแข่งขันเรืออยู่สามลำ มีน้องใบบุญที่จับทุ่นแล้วนะครับ ร่องน้ำที่สามนั้นก็คือเยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งนะครับจับทุ่นแล้วเหมือนกัน จะมีไม้โอออกมาแล้ว นะครับมองไปทางไกลๆก็เห็นอีกลำหนึ่งสาวสวยพิมพรบอก น่าจะใช่นะ โอ้มาโค้งไก่เถอะ เออแปลกเลย ไปโค้งอยู่มองพุล่ะมองพ่อยเรือใหญ่เลย
อ่ะนะครับบ่ได้นะครับบ่ได้หัวมันกันไปเนาะนะครับแล้วก็ร่องน้ำที่สามเยาวชนว่านใหญ่หนึ่งนะครับจากว่านใหญ่แล้วก็ร่องน้ำที่สี่สาวสวยพิมพรจากชะโนดอำเภอว่านใหญ่นะครับสองอำเภอ นะครับอำเภอเมืองก็คือ น้องใบบุญจากส้มปล่อยเหลืองหมู่แปดเนาะครับเอาทีมงานเบาเขียว นะครับเออเอา ทางด้านหัวหน้าเรือนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังหัวหน้าเรือที่เข้ารอบนะครับส่งตัวแทนมาจับฉลากนะครับเพราะว่าเป็นรอบลึกๆแล้วนะครับเออเอา
เรือจิ๋วใช่ไหมเรือจิ๋วใช่ไหม
เขียว ครับเรือจิ๋วเรือจิ๋วครับ
เรือจิ๋วนะครับ
เออ
ที่ทั้งได้ที่หนึ่งที่สองนะครับ
ที่หนึ่งที่สองครับส่งตัวแทนมารอเลยนะครับ
ขึ้นมาเลยนะครับ
เที่ยวนี้เสร็จเราจะจับฉลากนะครับแข่งอีกนะครับเออแข่งจนได้แชมป์ผู้ใดเออเอา ทำเวลาให้ด้วยนะครับเออพี่น้องเป็นรักแฟนเรือเนาะนะครับ เออ เอาตอนนี้นะครับลำที่สามนะครับลำน้ำที่สี่นะสาวสวยพิมพร นะครับไปจุดไปจัวไปจึ้งแล้วนะครับอืมเอาอีกบ่นานกันรอครับเรือโบราณนะครับขึ้นไปเลยนะครับ เออตั้งแผนเดี๋ยวรออ่ารอบรรจุกระสุนอยู่ว่าสั่น <laughs> สุดยอด เออในที่หนึ่งได้มากัน นะ
ไปนะครับรุ่นใหญ่หกสิบหกแสนคำก็ขึ้นไปนะครับ
นะ นาทวินให้ปรับหัวหน้านิ้วเด้อติดต่อยาก ปรับเด้อหัวหน้านิ้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้สามลำครับเข้าเทียบทุ่นเรียบร้อยนะครับ รอสัญญาณนะครับจากคณะกรรมการนะครับจะมีหนึ่งลำผิดหวังในเที่ยวนี้นะครับเอาที่หนึ่งที่สองเข้าสู่รอบต่อไป นะครับพี่น้องพี่รักแฟนเรือครับใจจดใจจ่ออีกสักครู่อีกไม่นานอีกไม่นานก็รอนะครับอ่ะ นะครับอีกไม่นานเกินรอ
นี่
สำหรับพี่น้องพี่รักแฟนเรือเนาะนะครับวันนี้เรือจิ๋วนะครับสิบสองฝีพายนะครับเราก็
ใกล้จะเริ่มแล้ว เออนี่นี่
ขับเคี่ยวกันมาเรื่อยๆนะครับอืมเอา
นี่ลากขึ้นไปเรือ
ตัดเอา หางกะทิออกเหลือแต่หัวกะทิจังหน่อยเนาะ
เรือไปออกจุดสตาร์ท
นะครับเขาใครจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศใครจะเข้าสู่ชิงกอชิงขอนะครับอีกไม่นานเกินรอสำหรับการแข่งขันในปีนี้นะครับเออ เอา แล้วก็ ต่อน้ำที่เมื่อเด้อนะครับเที่ยวต่อๆไปนะครับเออขึ้นไปจับเรื่องอาทุนให้ ทำเวลาให้น้ำเนเออก็ไม่ต้องไปจับอะไรก็ได้ดอก
เรือรุ่นใหญ่ทั้งสามลำขึ้นไปเลยนะครับ
ครับเรือใหญ่ขึ้นไปเลยนะครับ
ขึ้นไปเลย นะครับ
เอาละครับเสียงแต่ดังปั้นเรือแล่นออกจากจุดปล่อยร่องน้ำที่สองน้องใบบุญจากส้มปล่อยร่องน้ำที่สามเยาวชนบ้านใหญ่จากอำเภอบ้านใหญ่ร่องน้ำที่สี่สาวสวยพิพรจากชะโนดบ้านใหญ่
เอาแล้วนะครับเรือสามลำทะยานออกมาจุดปล่อยประมาณหนึ่งร้อยเมตรหัวเรือยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ยังไม่มีใครได้เปรียบและเสียเปรียบแต่จะเหลื่อมอยู่นิดเดียวคือเยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งเยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งกำลังไล่เบียดไล่เบียดไล่ขยี้กันอยู่กับสาวสวยพิมพรสาวสวยพิมพรว่าไงเอ่ยว่าไงเอ่ยเยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งบ้านใหญ่หนึ่งกำลังนำอยู่นำอยู่นำไม่ขาดนำไม่ขาดว่าไงน้องใบบุญ
นี่ร่องน้ำที่สองนะฮะร่องน้ำตรงกลางนำอยู่นะฮะ แล้วก็ตาม
ใบบุญจะได้หรือจบจื้อหรือไม่
เดี๋ยว
ตอนนี้นำมาประมาณหนึ่งโขงเรือนั่นก็เสือสีส้มเสือสีส้มเยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งเยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งร่องน้ำตรงกลางร่องน้ำที่สองกำลังนำอยู่ประมาณหนึ่งโขงเรือติดตามด้วยร่องน้ำที่สี่สาวสวยพิมพรสาวสวยพิมพรเรือแล่นเรือดีจากชะโนดสาวสวยพิมพรยังตามตีตามตีตามขุดตามอัดตามตีกอดคอตีเข้าจุดเข้าอัดเข้าไปอัดเข้าไปใบบุญก็ไม่ยอมเสือสีเขียวตีตึงขึ้นมาอัดเข้ามาตึงเข้ามาอัดเข้าไป
ร่องร่องน้ำตรงกลาง ตรงกลางตามอยู่แล้วก็ร่องน้ำนู้นร่องน้ำไกลร่องน้ำที่สี่ มาที่สอง ตอนนี้นะยังมีโอกาสแซงก็ได้อยู่
เอาแล้วนะครับเยาวชนวัดใหญ่หนึ่งตอนนี้นำอยู่นำอยู่จะขาดท้ายหรือไม่จะขาดท้ายหรือไม่เยาวชนวัดใหญ่หนึ่งตามมาด้วยสาวสวยพิมพรพิมพรพิมพรว่าไงพิมพรพิมพสอนว่าไงเอาเยาวชนวัดใหญ่หนึ่งกำลังจะหนีหนีออกไหมหนีไหลออกแล้ว
เอาละเว้ยอะไรจะเกิดก็เกิด นะครับตอนนี้นะครับเรือนำมาหนึ่งเรือนั่นก็คือเสือสีส้มเสือสีส้มนำประมาณหนึ่งข้อจอหนึ่งข้อจอติดตามมาด้วยรองน้ำที่สี่รองน้ำที่สี่สาวสวยพิมพรสาวสวยพิมพรพี่น้องจะโนดเอาเชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยนะครับแต่ว่าน้องใบบุญยังบ่ยอมยังบ่ตัดสินยังบ่ตัดสินตอนนี้นั่นก็คือน้องใบบุญตีขึ้นมาเสือสีเขียวตีขึ้นมาตีขึ้นมาจะแซงสาวสวยพิมพรได้หรือไม่ได้
เอาแล้วนะครับตอนนี้เยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งนำอยู่นำเยอะเลยเยอะเลยยังเหลือแต่น้องใบบุญสาวสวยพิมพรกำลังเบียดกันอยู่เบียดกันอยู่ใครจะได้ที่สองเอาละโว้ยเอาละโว้ยชักไม่แน่แล้วน้องใบบุญกับสาวสวยพิมพรสาวสวยพิมพรว่าไงว่าไงขยับแล้วขยับแล้วไล่เบียดกับน้องใบบุญ
อันดับหนึ่งไม่น่าจะ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยตอนนี้ที่หนึ่งยังนำโด่งนั่นก็คือเยาวชนบ้านใหญ่เยาวชนบ้านใหญ่หนึ่งนะครับยังนำโด่งตอนนี้นะครับใครจะเข้าที่สองระหว่างสาวสวยพิมพรร่องน้ำที่สี่ร่องน้ำที่สี่สาวสวยพิมพรพี่น้องทั้งชะโนดนะครับกับน้องใบบุญน้องใบบุญทั้งสมปอยนะครับตีขึ้นมาอัดขึ้นมาซับขึ้นมาขุดขึ้นมาสับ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 คุณจะไปไหนคุณจะไปไหนใบบุญไปด้วยใบบุญไปด้วยอัดเข้ามาสับเข้าไปอัดเข้ามา
หนึ่งไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเหลือ เหลืออันดับสองกับสามนี่แย่งกัน น้ำตรงกลางอ่ะ อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
เอาแล้วนะครับตอนนี้สาวสวยพิมพรพิมพรกับน้องใบบุญพิมพรกับน้องใบบุญนะครับตอนนี้พิมพรยังเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมใครจะได้
สิบเมตรสุดท้ายแปดเมตรเจ็ดเมตรหกเมตรห้าเมตรสี่เมตรสามเมตรอัดเข้าไปยัดเข้าไปอัดแล้วก็เข้า
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ร่องน้ำที่หนึ่งก็คือ
เอาละครับรอผลการตัดสินจากศาลไก่กกอีกสักครู่
อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งนี้ ร่องน้ำที่สองก็ขยับออกไปร่องน้ำที่สามก็ขยับออกไปร่องน้ำที่สี่ก็อยู่ อยู่ไกลสุดน่น <laughs> อยู่กลางน้ำนี่นะ บางทีการการการแบ่งร่องน้ำเนี่ยก็จะมีผลเพราะว่าบางที บางร่อง ดูนะดูการไหลอ่ะ ฝั่งตัวนี้มันก็ไหลแรงเหมือนกันนะ อยู่ใกล้ฝั่ง ร่องน้ำหนึ่งอ่ะดูแล้ว หรือบางทีเนี่ย พอไปถึงตรงนั้น <laughs> ร่องน้ำที่สองจะเร็วกว่า
อ่าเที่ยวต่อไปก็เป็นรอบชิง รุ่นใหญ่โบราณ
มันก็แล้วแต่
เป็นเที่ยวสุดท้าย
โอเค
ถ้าหากว่าเรือเจ้าพ่อแสนคำกับเรือทางเทพสายลุงลำใดลำหนึ่งชนะผู้นั้นก็สิได้มีคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง
โอเคกันคลิปหน้าครับ
เสร็จจากนั้นก็จะเป็นการชิงชนะเลิศเรือโบราณ สามสิบสามฝีพายนะครับเชิญเลยครับ